สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Patimaporn แดงสันเทีย เลขที่ 69 นักศึกษาพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่ 1 รุ่นที่ 70 ค่ะ How to สอบติดพยาบาลบรมบวกเปิด Portfolio น้องม.6 ที่อยากเข้าพยาบาลบรม เตรียมตัวยังไงดี ทำพอร์ตยังไงให้ปัง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ การเรียนในช่วงมัธยมศึกษาตอนปลายนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 step ย่อยๆ ค่ะ step ที่ 1 การเก็บเกรดเฉลี่ยสะสม โดยพี่นะคะจะเก็บเกรดเฉลี่ยสะสมมาตั้งแต่ม.4 แล้วค่ะ เทคนิคก็คือการตั้งใจเรียนภายในห้องเลยค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาที่มาทบทวนอะไรเยอะแยะค่ะ ภายในห้องเราสงสัยอะไรให้เราซักถามอาจารย์ณตอนนั้นเลย เพื่อที่จะได้ไขข้อสงสัยของตนเอง อย่างต่อไปนะคะ พี่จะทำการบ้านให้เสร็จภายในโรงเรียนเลยค่ะ เพราะว่าจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ความรู้กับเพื่อนๆ ได้แชร์เทคนิคต่างๆ ให้กัน จะทำให้เราได้เข้าใจเรื่องนั้นๆ ภายในวันนั้นเลยค่ะ พอพี่กลับมาถึงบ้านนะคะ ก็จะอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนค่ะ เพื่อที่เราจะไม่ได้ลืม เมื่อเวลาที่เราไปอ่านหนังสือสอบนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องสงสัยอะไรเยอะแยะเพราะว่าเรามีความรู้พื้นฐานอยู่แล้ว เราแค่อ่านเพิ่มเติมนิดหน่อยเพื่อที่จะไปสอบค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็น step ที่ 2 ค่ะ การเข้าร่วมกิจกรรม นอกจากเราจะเก็บเกรดแล้วนะคะ เราต้องเข้าร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ เพื่อที่จะนำผลงานที่เราไปเข้าร่วมกิจกรรมไปใส่ในพอร์ต อย่างพี่ในช่วงม.ปลายนะคะ พี่ก็เป็นสภานักเรียนค่ะทำให้ได้เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมงานพิธีกร กิจกรรมงาน staff การเข้าร่วมศิลปะหัตถกรรม การไปเข้าร่วมค่ายต่างๆ อย่างที่ที่เคยไปนะคะ จะเป็นค่าย HUT Camp ค่ะ จะเป็นค่ายการศึกษาเรียนรู้ของมทสค่ะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ ก็จะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการไปศึกษาร่างอาจารย์ใหญ่ค่ะ ก็ทำให้เราได้เห็นอาจารย์ใหญ่เลยจริง ๆ ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เกี่ยวกับคณะพยาบาลด้วย พี่อยากแนะนำให้ทุกคนนะคะ พยายามเข้าร่วมกิจกรรมเยอะๆ ยิ่งเกี่ยวกับคณะพยาบาลยิ่งดีเลยค่ะ กิจกรรมเกี่ยวกับสุขภาพต่างๆ ค่ะ เป็น step ที่ 3 นะคะ การเตรียมตัวหาข้อมูลเพื่อที่จะศึกษาต่อค่ะ น้องๆ ควรที่จะไปติดตามเพจที่น้องๆ จะเข้าศึกษาต่อนะคะ อย่างพี่นะคะ พี่ก็จะติดตามเพจสโมสร คณะพยาบาลศาสตร์ของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมา แล้วก็เพจวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครราชสีมาค่ะ ก็เป็นสถานที่ที่พี่จะศึกษาต่อค่ะ พี่ก็จะติดตามไว้ เพราะว่าทางเพจนะคะ จะแจ้งข้อมูลข่าวสารเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์การรับเข้า รอบการสมัครว่ารับกี่คนใช้คะแนนอะไรบ้าง รับวันไหนวันที่เท่าไหร่ ในคลิปนี้นะคะ พี่ก็จะพูดถึงรอบที่ 1 ค่ะ โครงการ MOU เป็นรอบที่โรงเรียนจะทำร่วมกับสถาบันพระบรมราชชนกค่ะ คือน้องๆ สามารถไปติดต่อสอบถามคุณครูแนะแนวที่โรงเรียนได้เลยค่ะ เพราะว่าโครงการนี้จะทำการคัดเลือกตั้งแต่โรงเรียนค่ะ มาจนถึงวิทยาลัย ในโครงการนี้จะรับตั้งแต่เกรดเฉลี่ย 3.00 ขึ้นไป และใช้ Portfolio ค่ะ เราเดินทางมาถึงการเปิด Portfolio แล้วค่ะ และจะเป็นหน้าปกนะคะ ในหน้าปกก็จะใส่ตราสถาบันของโรงเรียนแล้วก็ของวิทยาลัย จะใส่คณะโครงการที่จะเข้า ชื่อโรงเรียนจังหวัดค่ะ ในหน้าแรกควรที่จะตรวจทานให้ดี ไม่ควรที่จะเขียนผิดค่ะ ต่อไปนะคะ หน้าที่ 2 จะเป็นประวัติส่วนตัวค่ะ พี่ก็จะใส่ข้อมูลส่วนตัว ข้อมูลครอบครัว ความสามารถพิเศษ ที่อยู่ช่องทางการติดต่อประวัติส่วนตัวของเราค่ะ หน้าต่อไปจะเป็นหน้าของผลการเรียน ผลการเรียนนะคะ พี่ก็จะใส่ทะเบียน ผลการเรียนเข้าไปค่ะ จะเป็นเกรดเฉลี่ยแล้วก็เกรดเฉลี่ยสะสมรายวิชาค่ะ หน้าต่อไปนะคะ จะเป็นหนังสือได้รับรองความประพฤติค่ะ ตรงนี้จะเป็นส่วนของสถาบันพระบรมกำหนดค่ะ ส่วนตรงนี้เราก็จะดำเนินการให้ผู้อำนวยการเซ็นหรือว่าครูที่ปรึกษาของเราค่ะ หน้าต่อไปนะคะจะเป็น inspiration ค่ะ คือทัศนคติที่เรามีต่อวิชาชีพพยาบาลค่ะ เราก็บอกไปค่ะว่าเรามีทัศนคติยังไงทำไมเราถึงอยากเรียนค่ะ ในส่วนตรงนี้เราก็ใส่ความเป็นตัวเองเลยค่ะ เรารู้สึกยังไงเราก็เขียนไปอย่างนั้น ต่อมานะคะจะเป็น activity กิจกรรมด้านวิชาการค่ะ ในส่วนนี้นะคะพี่จะใส่เป็นศิลปะหัตถกรรมไปค่ะ ตอนนั้นพี่ได้ไปแข่งศิลปะหัตถกรรมเรื่องสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็ใส่ไปทั้งสองเลยค่ะ เพราะว่าไปแข่งตอนม.5 แล้วก็ตอนม.6 ค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการเข้าร่วมค่ายค่ะ ก็จะมีการทำแลบค่ะ การทำ slide show การทำแลบผ่าตัดต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดกบการผ่าตัดปลาดุกอะไรประมาณนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นด้านคุณธรรม จริยธรรม และจิตอาสาค่ะ ก็จะมีกิจกรรมเกี่ยวกับสภานักเรียนค่ะ การฝึกจิตอาสาที่โรงพยาบาลค่ะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ พี่ก็อยากแนะนำให้ทุกคนนะคะ ไปฝึกจิตอาสาที่โรงพยาบาลค่ะเกียรติบัตรคนดีมีคุณธรรม การไปบริจาคโลหิตค่ะ เข้าร่วมการประกวดต่างๆ ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการถือพานถือป้ายเป็นมัคนายกค่ะ Activity ด้านความสามารถพิเศษค่ะ พี่ก็จะใส่การตัดต่อคลิปการทำพวกภาพอินโฟกราฟิกเข้าไปค่ะ เพราะว่าพี่ถนัดในด้านนี้ เกียรติบัตรต่างๆ ค่ะ พี่ก็ใส่เกียรติบัตรเกี่ยวกับการไปเข้าร่วมต่างๆ กิจกรรมต่างๆ ที่ผลการเรียนดี 2 ปีซ้อน ก็ในส่วนของ Port นะคะ พี่จะใส่ตามที่สถาบันกำหนดมาเลยค่ะ ว่าเขาให้เราใส่ด้านอะไรบ้างพี่ก็จะใส่ตามนั้นเลย ขอบคุณน้องๆทุกคนนะคะ ที่ฟังมาจนถึงตอนนี้ พี่ขอมาเป็นกำลังใจให้ทุกคนในการเตรียมตัวสอบเข้าพยาบาลบรม พี่เชื่อว่าทุกคนทำได้ค่ะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ